เด็กๆ คะ เราเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง เรารักโรงเรียนของเรา เรามาร่วมกันร้องเพลง เรารักโรงเรียนกันดีกว่านะคะ โรงเรียนโรงเรียนที่รัก เรารักเรารักโรงเรียน เราอยากไปหัดอ่านเขียนอยากไปโรงเรียนทุกวัน ไปโรงเรียนได้เรียนได้เล่น ได้พบเห็นสรรพสิ่งมากมาย มีคุณครูมีทั้งเพื่อนมากมาย มีหนังสือไว้อ่านเขียนทุกวัน พวกเราต่างรักโรงเรียน โรงเรียนสอนให้เราเก่ง ฝึกวินัยช่วยเหลือตัวเอง ให้พวกเราเก่งและเป็นคนดี ให้พวกเราเก่งและเป็นเด็กดี ต่อไปเรามาฝึกร้องเพลงเหล่าอินแปลงนะคะ เพลงประจำโรงเรียนของเราค่ะ เหล่าอินแปลง เหล่าอินแปลง เราม่วงขาวเหล่าอินแปลง ลูกเมืองฟ้าประทานนามนิยามคนแกร่ง เหล่าอินแปลงล้อมชีวีภักดีถวาย ลูกน้อมคารวะพระทรงชัยซาบซึ้งใจในบุญญาพระบารมี แหล่งศึกษากีฬาดังพลังชุมชน ศิษย์เปี่ยมล้นคุณธรรมน้อมนำศักดิ์ศรี พวกเราลูกม่วงขาวเฝ้าทำดี เกียรติศักดิ์ศรีมีวินัยน้ำใจงดงาม เหล่าอินแปลง เหล่าอินแปลง เราม่วงขาวเหล่าอินแปลง เหล่าอินแปลงแหล่งรุ่งเรืองเมืองนาดาน เทพประธานเมืองอุดมสมเมืองพระนาม สิรินธรรุ่งเรืองเมืองฟ้าประทานนาม สุดสยามคมขวัญทองพี่น้องไทยลาว แหล่งสร้างสรรค์ปั้นคนดีวินัยพร้อมหน้า ปฏิญญาณสามัคคีลูกสีม่วงขาว เหล่าอินแปลงกลางดังเพชรเม็ดแพรวพราว ดุจดวงดาวเปล่งความดีชี้นำชุมชน เหล่าอินแปลง เหล่าอินแปลง เราม่วงขาวเหล่าอินแปลง